กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง The Star 954 โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีกันย์นะคะว่าใน ปักหลังเดือนตุลาคม 16 จนถึง 31 นี้ ชาวราศีกันย์คุณจะมีเรื่องราวอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด การงานการเงินโชคลาภ นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ หรือแม้แต่กระทั่งบริวารของคุณหรือคนที่คอยขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ การอ่านดวงนะคะ เป็นการอ่านแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ก็ขอให้ชาว ราศีกันย์ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ รับพลังงานด้านดี รับพลังงานด้านบวกกันนะคะสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของคุณเอง เป็นรายบุคคลแบบเฉพาะเจาะจงนะคะ สามารถสแกน QR Code นะคะ แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe The Star 954 นะ ช่องของหมอดาวเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ โอ้โห ต้องขอขอบคุณชาวกันทุกๆท่านเลยนะคะว่ามียอดชมยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจาก ชาวราศีกันเยอะมากๆเลยนะ หมอดาวก็ต้องขอให้ชาวราศีกันลัคนากันทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการ ขอให้มั่งคั่ง ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็ววันนะคะ สาธุค่ะ รักชาวราศีกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีกันลัคนากันทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่วัจนะสุภาษิต บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่ทุกสำรับนี้ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นภระวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงปักหลังตุลาคมนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีกันด้วยเถิดค่ะสาธุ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  เราจะมาเริ่มต้นกันที่ไพ่ วัจนะสุภาษิตกันก่อนเลยนะคะ ชาวกัน ดวงชะตาของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงปักหลังนี้ ชาวราศีกันหลายๆคนนะคะ หลังจากที่ดาวได้ย้ายกันนะคะ ดาวย้ายวันนี้ดาวย้ายพอดีเลยนะ ที่หมอดาวดูไพ่ให้กับชาวกันเนี่ยนะคะ ดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด การงานการเงิน ชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีกันหลายๆคนดวงการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วนะ มีใครถูกลอตเตอรี่ถูกหวยกันบ้าง พิมพ์มาบอกด้วยนะคะ ขอดวงชะตาของชาวกันค่ะ ช่วงปักหลัง ชาวราศีกันนะคะ ดวงชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหลายๆคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะงานเงินนะ ความรักก็ด้วยเช่นกันนะคะ หมอดาวมีลูกดวงชาวกันหลายๆคนเนี่ย ดวงเปลี่ยนไปในทางที่ดีเยอะแยะมากมายเลย เรามาดูตัวตนของคุณค่ะ ชาวกัน ตัวตนของชาวราศีกัน คุณได้ไพ่อะไร บนบานศาลกล่าวนะ เห็นไหมคะ ชาวกันเนี่ยหลายๆคนเป็นคนที่แบบชอบขอพรไหว้พระ บนบานศาลกล่าวขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอพรให้ได้สิ่งนั้นให้ได้สิ่งนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความเพียรทางด้านนี้นะคะ แล้วจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ บนบานศาลกล่าวเผลอๆบางคนบางท่านได้แก้บนด้วย นะคะ หรือมีเรื่องที่จะต้องให้ไปบนก็ได้ในช่วงปักหลังนี้นะคะ บนบานศาลกล่าวขอไปเถอะค่ะ บนบานไปนะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุ้มครองคุ้มภัยอยู่แล้วนะคะ หวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ตัวตนคุณขึ้นบนบานศาลกล่าวนะ ไพ่ในตำแหน่งบริวารค่ะ ลูกน้องลูกจ้าง ลูกเต้าสามีภรรยา เครือญาติทั้งหลายนะคะ หรือว่าแวดวง สังคมที่แวดล้อมตัวตนคุณนะ คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่นกสองหัว นะคะ บริวารเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรชาวกันนะคะ บริวารคุณเป็นนกสองหัวนะ คะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรืออะไรประมาณนี้นะ คะ มันก็มีบ้างแหละ คนเราอะอยู่ต่อหน้าเรามันก็ว่าดี อยู่ต่อหน้าคนอื่นมันก็ว่าเรา <laughs> นะคะ อยู่กับต่อหน้าคุณเขาก็ว่าคุณดีแหละ นะคะ เป็นนกสองหัวนะ บริวารคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน บริวารเพื่อนคุณก็ได้นะคะ พอเวลาเราได้ดิบได้ดีมันก็ว่าเราดีแหละนะคะ พอเวลา มันมายืมเงินเรา เราไม่ให้ยืมมันก็ไปว่าเราไม่ดีนะคะ มันก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ แต่ตัดความสัมพันธ์กับเราไหม ไม่ นะคะไม่ตัดความสัมพันธ์กับเราเขาก็ รอวันที่เรา ดวงดีขึ้นนะคะเขาลางว่าเราแบบเติบโตขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้นอะไรขึ้นเขาก็หวังอย่างนั้นนั่นแหละชาวราศีกันนะคนที่แบบคบกับคุณน่ะ นะคะส่วนใหญ่เขาก็หวังผลประโยชน์แหละ รอที่วันที่คุณเจริญงอกงามวันที่คุณเจริญเติบโตวันที่คุณประสบความสำเร็จเขาก็จะมาดีดาอะไรอย่างเงี้ย เชิดชูพูดดีกับเรานะคะเขาก็จะไม่ห่างหายไปจากชีวิตคุณนะคะ ไม่เลิกคบหรอกไม่เลิกคบกับเรานะคะ แต่พอเวลาวันไหนที่เราไม่มีมันก็จะเอาเราไปเหยียบย่ำแหละต่อหน้ามันก็พูดว่าหวังดีกับเราปลอบประโลมนู่นนี่นั่นนะคะชาวกัน ก็เป็นลักษณะแบบนี้แหละนะคะไม่เป็นไรนะคะในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอายุค่ะความรู้สึกนึกคิด นะ ความรู้สึกนึกคิดสิ่งที่คุณเผชิญอยู่หรือว่าสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคุณได้ไพ่อะไรคะคุณได้ไพ่ น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง นะในช่วงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของน้ำด้วยนะคะ หลายๆราศีเลยขึ้นไพ่ใบนี้นะคะก็ต้องไปตามน้ำไปอะไรนะคะช่วงนี้นะก็ต้องไปตามน้ำก็ต้องระวังในเรื่องของ อะไรที่มาจากน้ำด้วยนะน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางมันก็เป็นในลักษณะที่ว่าช่วงนี้ ตัวตนของคุณถ้ามันมีอะไรที่แบบถาโถมเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรเป็นผลพลอยได้ของคุณก็ต้องตามน้ำนะคะหรือว่าอะไรที่มันแรงๆอยู่ที่คุณประสบอยู่ในช่วงนี้ก็ต้องปล่อยผ่าน นะคะต้องปล่อยผ่านต้องไม่ปะทะ นะคะน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางหรือว่าในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าในเรื่องของผลพลอยได้ งานการอะไรช่วงนี้มาก็ต้องแบบตามน้ำไป อย่าเพิ่งไปปฏิเสธอย่าเพิ่งไปแบบต่อรองว่าอุ้ยไม่ไหวมั้งอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะชาวกันก็คือต้องตามน้ำอย่างเดียวช่วงนี้ นะถ้าเป็นในเรื่องของอะไรที่มันส่อไปทางแบบไม่ดีรุนแรงอะไรก็ต้องไม่ขวางก็ต้องไม่กีดก็ต้องไม่เอาตัวเองไปปะทะ นะคะถ้าสิ่งไหนดีก็ตามน้ำอย่างเดียวเลย ชาวกัน นะคะน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวาง ไพ่ในตำแหน่งต่อมาไพ่ในตำแหน่งเดชอำนาจวาสนาบารมีความ เจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความประสบความสำเร็จ ในเรื่องของการงานโอ้โหชาวราศีกันปอกกล้วยเข้าปาก นะคะ ช่วงนี้อะไรก็ได้มาง่ายๆ นะคะแสดงว่าคุณมีเกณฑ์ได้ปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะคะได้อะไรมาง่ายๆดิวงานไปคุยเรื่องงานก็ได้งานนั้น นะคะติดต่อเจรจาสื่อสารเซ็นสัญญาง่ายไปหมดเลย นะคะปอกกล้วยเข้าปากมากเลยช่วงนี้งานเยอะมากงานอะไรก็แบบว่าผ่านผ่านผ่านได้หมดเลยนะคะ เซ็นสัญญาสำเร็จหมดเลยอะไรก็เป็นของคุณนะคะชาวราศีกันถือว่าดีมากๆปอกกล้วยเข้าปากไปตกในตำแหน่งเดทด้วย นะคะ ความประสบความสำเร็จความสำเร็จได้มาอย่างง่ายๆเรามาดูในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งสีความมีเสน่ห์ เมตตามหานิยมโชคลาภทรัพย์สินเงินทองนะคะ คุณได้ไพ่อะไรคุณได้ไพ่บ้าหอบฟางนะในช่วงนี้คุณอาจจะมีของมีอะไรเยอะแยะ นะคะ อาจจะมีของมีอะไรเต็มบ้านไปหมดเลยสะสมของช่วงนี้ หรือว่าเป็นคนที่แบบไม่เคยทิ้งอะไรเลยชอบสะสมคอลเลกชันอะไรต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าคุณผู้ชายก็จะเป็นอะไรอ่ะพระเครื่องแบงค์ธนบัตรเก่าอะไรประมาณนี้เต็มเลย ไม่รู้แหละขายได้ขายไม่ได้เก็บไว้ก่อน สะสมไว้ก่อนเผื่อมีราคานะคะบางทีของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ นะคะของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเงี้ยก็ต้องเคลียร์ทิ้งบ้างนะคะบางคนน่ะสะสมถุงพลาสติกอะไรประมาณเนี้ย นะคะเป็นก่อเป็นกองเป็นอะไรอย่างนี้นะก็ต้องไปเคลียร์ต้องไปอะไรบ้างนะคะสิ่งไหนที่ไม่มีประโยชน์ก็เคลียร์ทิ้ง นะคะหรือว่าในช่วงนี้เวลาคุณไปไหนคุณก็จะจัดหนักจัดเต็มนะคะเหลือดีกว่าขาดให้เยอะไว้ก่อนนะช่วงนี้ไปไหนอาจจะพลุงพลังโทรศัพท์2เครื่อง3เครื่องโน้ตบุ๊กอีกนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด นะคะแต่มันก็เป็นบุคลิกของคุณนะ <laughs> บ้าหอบฟางนะคะ มันก็กลายเป็นว่าคุณเป็นคนที่แบบว่ามีพร้อมไปซะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไปไหนมาไหนคุณมีหมดนะยาดมยาหม่อง นะคะ เป็นยาสามัญประจำบ้านอะไรอย่างเงี้ยพกติดตัวอะไรไปหมดเยอะแยะมากมายนะคะชาวราศีกันนะเพียบพร้อมนะพร้อมสับจนออกไปทางล้นๆได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งมูลละ อดีตที่ผ่านมาทรัพย์สมบัติที่สะสมมาตั้งแต่ในอดีตนะคะหรือว่าเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่คุณโดนมาในอดีตจนถึงปัจจุบัน คุณได้ไพ่อะไรคุณได้ไพ่จิ้งจกตีนสาร ชาวราศีกันเนี่ยผ่านมาเยอะแล้วนะคะเจอไอ้พวกนี้มาเยอะไอ้พวกวิ่งงานนำเสนอว่าช่วยได้อะไรอย่างเงี้ย จิ้งจกตีนสารมันก็เป็นเหมือนพวกที่แบบว่า รับหน้าเสือ นะคะรับหน้าเสือจะเคลียร์อย่างนั้นอย่างนี้อาจจ่ายเท่านี้เดี๋ยวได้อย่างนั้นเดี๋ยวช่วยอย่างนี้นะคะ ราศีกันน่ะโดนมาเยอะไอ้พวกนี้นะคะโดนแบบ จ่ายตรงนี้ก่อนไหมเดี๋ยวจะให้งานอย่างนั้นอย่างนี้ นะคะต้องมีแบบว่าค่าน้ำร้อนน้ำชา ชาวกันคุณน่าอาจโดนมาโดยตลอดบางที จ่ายแล้วได้งานก็มีหรือว่าจ่ายแล้วไม่ได้งานก็มีนะคะจะเจอไอ้พวกจิ้งจกตีนสารเนี่ยมันตั้งแต่สมัยแบบ เริ่มทำงานใหม่ๆก็ได้ นะคะชาวราศีกันนะในตำแหน่ง มูลละอะ ที่ผ่านมาอดีตจนถึงปัจจุบันคุณก็อาจจะเจอได้อีกเช่นกันนะ พวกที่ชอบแบบว่า จ่ายมานะคะค่าน้ำร้อนน้ำชาค่าเดินเรื่องเดินงานนะ ตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งอุตสาหะค่ะความภาคเพียรความพยายาม ความมี passion ในเรื่องนั้นๆความคิด create สร้างสรรค์คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ ก่อร่างสร้างตัว ชาวราศีกันในช่วงนี้คุณก็จะขมักเขม้นใหญ่เลยนะคะเพียรพยายามมากๆในช่วงนี้คุณจะก่อร่างสร้างตัวได้นะคะชาวกันคุณได้ไพ่ดีๆเยอะนะคะ ได้ไพ่ปอกกล้วยเข้าปากงานอะไรก็ง่ายหางานได้ง่ายช่วงนี้เป็นช่วงแบบเก็บหอมรอมริบก่อร่างสร้างตัวเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ชาวราศีกันความเพียรพยายามนี้ไม่เสียเปล่านะนะคะคุณเป็นคนขยันคุณจะขยันมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงปักหลัง ขยันมากยิ่งขึ้นงานเยอะมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำไปเถอะค่ะชีวิตจะมีแต่ความมั่นคงมากขึ้น ตำแหน่งต่อมาค่ะตำแหน่งมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูงมีคนคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนผลักดันคุณไหมคุณได้ไพ่อะไรคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นชาวกันเก่ง เก่งตามครูบาอาจารย์นะคะบางคนก็เก่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่เก่งเหมือนครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ นะคะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ นะไพ่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือเขาก็จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณน่ะนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของเครดิตก็ได้ เครดิตความน่าเชื่อถือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้ refer มานะคะ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยเขาก็จะมองว่าอ้าวนายคุณเก่งนี่เขาก็จะมองว่าอ้าวผู้ใหญ่คุณเก่งนี่ อ๋อคนนี้ ผลักดันคนนี้ฝากมาคนนี้เก่งคนนี้เชื่อถือได้คนนี้โอ้เด็ก ของคนนี้เนี่ยฝากมานะในสังคมปัจจุบันเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะคะว่ามันจะมีเด็กฝากเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันเจออยู่ในทุก วงการนะคะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นไม่งั้นไพ่จะไม่มีตำแหน่งมนตรี นะคะ ดวงจะไม่มีตำแหน่งมนตรีนะคะ มันต้องมีทุกวงการมีผู้หลักผู้ใหญ่มีคนสนับสนุนเมตตาผลักดันส่งเสริมคุณนะคะ ชาวราศีกันลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะ คุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณที่เขาก็มีความสามารถที่เขาก็เป็นคนเก่งนะคะ เขาก็จะส่งเสริมคุณได้ผลักดันคุณได้เอื้อประโยชน์ช่วยเหลือคุณได้ค่ะ นะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายนะ ในตำแหน่ง กาลกินี คุณได้ไพ่อะไร ในตำแหน่งกาลกินีก็ศัตรูคู่อาฆาตนะ คนอิจฉาริษยา ขัดแข้งขัดขาอุปสรรค คุณได้ไพ่เล่นกับหมาหมาเลียปากนะ จุดนี้เองจะเป็นอุปสรรคกับคุณนะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน คือคุณอาจจะต้องแบบวางตัวนิดนึงนะ ลูกน้องหรือว่าบริวารหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเยอะกับคุณมากเกินไป มันจะกลายเป็นว่าคนอื่นไม่เชื่อถือ นะคะ บางทีมันเล่นไม่รู้กาลเทศะปีนเกลียวคุณอะไรคุณเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องวางตัวให้ดีๆ นะคะ เวลาอยู่ต่อหน้าใครหรือว่าเวลาอยู่ในเรื่องของการงานนะ ก็อย่าเล่นกับลูกน้องมากเกินไปนะคะ ก็คือต้องจริงจังบ้าง คนเราอ่ะมันก็ต้องมีจุดที่แบบว่าใส่หัวโขนบ้างถอดหัวโขนบ้าง ก็ต้องเป็นเวล่ำเวลาเนาะ แล้วก็ต้องบอกเด็กบอกลูกน้องด้วยนะคะ บางทีมันเล่นเกินไป มันก็จะกลายเป็นว่า สร้างความไม่น่าเชื่อถือกับตัวคุณน่ะ มันลดทอนลงไปนั่นเองนะคะ ชาวราศีกันก็ต้องระวัง เล่นกับหมาหมาเลียปากอะนะ การปีนเกลียวการ ไม่แสดงตัวให้เหมาะสมนะคะ ต่อหน้าธารกำนันอะไรที่มันมากเกินไป อะไรที่มันอยู่ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็ต้องวางตัวดีๆนะคะ เรามาดูไพ่ยิปซีค่ะ ชาวราศีกันคะ การงานการเงินความรักของคุณเป็นยังไงในช่วงปักหลังเดือนตุลาคมนี้ ชาวราศีกันตัวตนของคุณได้ไพ่อะไร ไพ่พระ จิตใจดีมีเมตตาชาวกัน สายบุญ ใจบุญใจกุศลนะคะ หรือว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี้ย คุณก็จะแบบเป็นคนมีศีลสมาธิปัญญามาก นะคะ หรือว่ามีความเข้าใจทั้งทางโลกและทางธรรมมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะทางธรรมนะคะ คุณจะรู้ลึก รู้ซึ้งมากๆนะคะ หรือว่าในช่วงนี้ขยันในการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ นะ หรือว่าในช่วงนี้เป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนเยอะแยะมากมายศิรานีได้ด้วยเป็นที่ปรึกษา นะคะ เป็นคนที่แบบคอยชี้นำคอยบอก คนอื่นช่วยเหลือนะคะ ทำให้จิตใจเขาดีขึ้นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ไพ่พระเนี่ยรวมถึงคุณก็จะมี Sixth Sense มีลางสังหรณ์ นะ รวมถึงอาจจะฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยในช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้โชคให้ลาภก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่เหมือนไม่ยิ่งหย่อนไปกับกันนะไพ่เนี้ยบนบานศาลกล่าวกับไพ่พระเนี่ย นะ Queen of Cup เป็นคนอ่อนโยนชาวกันนะ อ่อนโยน Ace of Cup มีโอกาสอะไรดีๆใหม่ๆมีสิ่งอะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดฝันได้นะคะ สองเหรียญมีทางเลือกเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะชาวกัน ว้าว The Sun ความประสบความสำเร็จ โอ้โห The Sun ไม่พอ The Star 8 ดาบนะคะ The Empress นะคะ ชาวราศีกัน นะ ขอปิด The Star หน่อยนะคะ Erotic นิดหนึ่ง ชาวราศีกันนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเหมือนที่บอกไปอ่ะนะคะ ใฝ่กุศล ใฝ่บุญ ใฝ่ธรรมะ จิตใจดีมีเมตตานะคะ เป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือ เป็นที่ปรึกษาผู้คนได้ดีนะคะ ในช่วงนี้ ลางสังหรณ์ sixth sense อะไรแม่นยำนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำแนวทางอะไรดีๆให้กับคุณได้ ชาวราศีกันนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกสับสนหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ สับสนรู้สึกว่า มีบางอย่างเข้ามาให้เลือกให้ตัดสินใจ คุณตัดสินใจได้ถูกต้องค่ะ สิ่งที่คุณตัดสินใจจะตัดสินใจได้ถูกต้อง แม้ว่าบางครั้งอาจจะดูแบบว่า เอ๊ะ จะดีไม่ดีนะคะ 8 ดาบเนี่ยคือความกังวล คือความ ไม่มั่นใจได้ด้วย คือความกลัวไปด้วยว่าตัดสินใจแล้วจะผิด จริงๆแล้วตัดสินใจคุณจะได้ตัดสินใจเรื่องที่ถูกได้ มี บางสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณเลือกนะคะ คุณจะอาจรู้สึกเครียดในช่วง สัปดาห์ที่3อะไรอย่างเงี้ย กังวลอาจจะเป็นในเรื่องของสภาวะจิตใจหรือว่าในเรื่องของการงานนะคะ มีความเครียดอะไรเกิดขึ้น แต่พอในช่วงวีคที่4เนี่ยดีเลย นะคะ วีคที่4อ่ะนะคะ ดีเลย มีอะไรที่แบบเข้ามาแบบไม่คาดฝัน ชาวราศีกันนะคะ คนที่อยู่ในแวดวงสายงานที่เกี่ยวข้องกับ ของกินของใช้ของสวยงาม ความสวยความงามนี่โดดเด่นมากๆ หรือว่าคนที่เป็นดารานักร้องนักแสดง ค้าขายออนไลน์นะคะ ยูทูบเบอร์ดังขึ้น ดังยิ่งขึ้น นะคะ เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น มีงานติดต่อเข้ามามากขึ้นนะคะ The Sun เนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณจะเป็นคนที่ดูหน้าตาคุณจะดูดีดูเด็กด้วยในช่วงนี้ มีเสน่ห์ออร่าพุ่ง นะคะ เป็นที่แบบว่าสนใจของใครหลายๆคนนะคะ ชาวราศีกันจะส่งผลในเรื่องของการงานคุณด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่างานคุณเนี่ยได้ไพ่ปอกกล้วยเข้าปาก และคุณมี The Sun The Star เนี่ยงานง่ายมากช่วงนี้ ไม่ต้องไปเครียด ไม่ต้องกังวลมากนะคะ งานคุณแบบได้แบบง่ายๆ มีคนติดต่องานเข้ามาอยากได้คุณ request ว่าเป็นคุณเลย นะคะ ชาวราศีกันมีจังหวะโอกาสดีๆ มีข่าวดีจากทางไกลได้ คนที่รอนะคะ ในเรื่องของการเดินทาง มีโอกาสได้เดินทางไกล ชาวราศีกันหลายๆคนทำงานในต่างประเทศ อยู่อาศัยอยู่ในต่างถิ่นแดนไกล 3ไม้เท้านะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่แบบว่า ได้ดิบได้ดีในต่างถิ่นแดนไกล หรือว่าเป็นคนที่ต้องมีอันแบบโยกย้ายถิ่นฐานน่ะ นะคะ หรืออยู่บ้านก็ไม่ได้อยู่แบบที่นั้นนานๆ แบบอยู่แบบ7ปี 5ปี หรือว่าบางคนแบบ3ปีอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวก็ต้องย้าย เดี๋ยวก็ต้องอะไรแบบนี้ นะคะ ไม่ได้ว่าอยู่อาศัยใน ที่ที่นั้นนานๆน่ะ คือคุณจะต้องแบบอยู่แบบ5ปี 7ปี เอาย้ายประมาณนี้ ย้าย คุณย้ายบ้านบ่อย นะคะ ชาวราศีกันนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง เป็นคนที่จะต้องเดินทางไกลแล้วถึงจะ มีอะไรดีๆเข้ามานะคะ หรือว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ นะคะ บ่อย บ่อยกว่าเพื่อน นะคะ ชาวราศีกันนะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่เงินแบบมาแบบฟลุกๆ หรือว่าของมีค่า อะไรเข้ามาแบบฟลุกๆได้ นะ มีชื่อเสียง นะคะ ชาวราศีกันเดือนนี้มีชื่อเสียง มีอะไรเข้ามาแบบฟลุกๆไม่คาดฝันนะคะ ความรัก ชาวราศีกันความรักคนโสด นะคะ คุณอาจจะเพิ่งโสดก็ได้ หรือแบบว่า ปวดหัวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะแบบว่าอยากจะอยู่คนเดียว อยากจะเป็นโสดอะไรประมาณนี้นะคะ คิดแต่ในเรื่องของการทำบุญ การทำบุญทำทาน การปฏิบัติธรรม อยากจะอยู่อย่างนี้ ถือศีลไหว้พระอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็จะสับสน คือจะเป็นลักษณะที่แบบว่าบางครั้งก็อยาก บางครั้งก็ไม่อยากนะคะ แต่มันห้ามไม่ได้ มันจะมีคนเข้ามาได้จากต่างถิ่นแดนไกลชาวกัน นะคะ แม้ว่าคุณจะดูว่าคุณไม่อยากมีใคร เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งกลัวกลัวนะคะ กลัวมันจะซ้ำรอยเดิม กลัวจะเป็นแบบเดิมๆที่ผ่านมา มันจะมีคนเข้ามานะคะ เป็นลักษณะ รักทางไกลก็ได้ เป็นโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ มีคนเข้ามาให้คุณเลือก นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณน่ะหน้าตาคุณดูเด็ก คุณอาจจะมีเด็กมาชอบได้ด้วยนะคะ มีเด็กมาชอบได้คนอายุอ่อนวัยกว่า เขาก็คิดว่าคุณอายุน้อย นะชาวราศีกันมีคนมาให้คุณจีบได้นะคะ แต่เป็นช่วงระยะเวลาแบบเลือกอยู่ช่วงนี้คุณ ฮอตนะ คุณมีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์สวย เปล่งประกายออร่า เรามาดูชาวราศีกันคนที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว ชาวราศีกันมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ย มีปัญหาความไม่เข้าใจกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้คุณแบบทะเลาะกันหรือว่าความกังวลใจอ่ะหรือว่าความกลัวอะไรบางอย่างนะคะ แม้ว่าจะทะเลาะกัน แต่ก็ยังรักกันอยู่นะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางมาหากันด้วยนะ ชาวราศีกันบางคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะ นะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวคือเป็นลักษณะ ไปไปมามาเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ย มีเกณฑ์เข้ามา พบเจอกันด้วยนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์เดินทางไปเที่ยวด้วยกัน มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วยกันได้ด้วยนะคะ ชาวราศีกันนะ รวมถึงชาวราศีกัน มีโอกาสแต่งงานในช่วงเดือนตุลาคมนี้ได้ แล้วก็มีโอกาสตั้งครรภ์ได้ด้วย ในกรณีที่ถ้าคุณพร้อมนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ให้ระวังในเรื่องของความคิดมากค่ะ ความเครียด ความกังวล คิดในเรื่องของสิ่งที่ยังไม่เกิด คิดไปเอง คิดไปก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้รุนแรง นู่นนี่นั่น แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ความสำเร็จรอชาวราศีกันอยู่นะคะ ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ 4 จะเห็นได้ชัดนะ ชาวราศีกันนะคะ ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จอย่างที่ไพ่ขึ้นมานะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ